ข้างหน้ามีสองตัว
ไหน
นี่วิ่งตามผมมานี่เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
อยู่บังเกอร์ตัวนึงแล้วก็หลบอยู่นั้นตัวนึง มันวิ่งเข้าพุ่มไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนเกิด
เจ็บแม่
โอ้เกิดเยอะเกิดเยอะแอบในพุ่มเลยนอนนอนนอน
ถ้าไม่ตายเนี่ยปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันจะเห็นกูปะวะ
เสียงวิ่งเต็มเลยวะ
ไอ้เหี้ย
อย่าลุกนี่อย่า
แม่งสองไอ้เหี้ย โอ้สุดยอด คุณไบรอัน จากเก็บหมด
เยี่ยมเลย
For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all.
อันผมใช้ step เดิม step นอนพุ่ม
รอดไหม
ไม่รู้ว่า My name is Ben ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ โดนดาบเลเซอร์หลอยตาย
ยิงนักไอสัตว์ SP ยิงนัก
ไอ้ step เดิม step นอนพุ่ม step นอนพุ่มอีกแล้ว เล็งชื่อไว้ก่อน สัตว์มาเจอ step นอนพุ่ม
คุณจะบีบปากใส่กูว่ารู้ไหมว่า
ไอสัตว์ step นอนพุ่ม นี่มันสุดยอดวิชา assassin เลยเนี่ย step นอนพุ่ม
สุดยอดผม
เฮ้ย step นอนพุ่ม
ลองทำคลิปดูดิ ซุ่มทุกคนเลย
ผมแอบอยู่เนี่ยผมถ่ายอยู่ สัตว์มาดิ step นอนพุ่ม ไปไหนแล้ววะ
ตัวละครกูก็เลย กี้ไงกี้กัน แต่ว่า
ไหนวะ ไอสัตว์เอ้ย